ก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันทุกท่านด้วยนะก็ผมอยู่กับผม เจ ยูเอ็กซ์แจ็คทีวีก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ขาดหมดแล้วไอ้เหี้ยจะซื้อใหม่แล้วไอ้เหี้ย
Minecraft สอนสร้างกันอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาสร้างพลุระเบิดนะครับ ก็เรียกง่ายๆเลยพลุระเบิดก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยผมมาโรงเรียนว่าผมมาซ้อมบอลเลยผมว่างๆผมมาแค่เกมเล่นนี่แหละเออ
แต่โบราณที่กูไปแข่งนี่ กูเรียกอะไรเตะเป๋ แต่ตอนนี้กูเตะไม่เป๋ละ
ตามนี้นะ
กูเตะอินซีลังกา
พูดเร็วไปเปล่าวะ ก็มาใส่อย่างนี้ใส่ดิ
ของมันเป็นพัน
นี่นะ
ไอ้แขนกูยังไม่พักเลย
อ่ะไอ้ ไอ้ปลาอะไรกูเนี่ยเป็นพันนะ
นี่ใส่อย่างนี้รอบตัวเลยครับ
ของแท้ไอ้เหี้ย กูจะเอาไนกี้
เอ้ยไม่ใช่วาง
ไนกี้ก็ไม่ของอาดิดาส
พูดตามเมื่อวานอีก
ไม่เอาของไม่แท้
ดู
วางแบบนี้รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็วาง redstone
ตอนที่หนูใส่อ่ะของพี่ปันก็งอเหมือนกัน
redstone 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 แล้ว แล้วก็กดย่อวางไว้บนนี้บนนี้ แล้วก็บนนี้แล้วก็บนนี้ โยโย่
แต่นี่แล้วกูขี้เกียจกด
นี่แล้วก็ต่อสายมาต่อสายมา
เตะเหี้ยอะไรเตะเตะว่าวไอ้เหี้ยรองเท้าขาดอีก
ไอ้เตะมึงต่อยรองเท้าเตะแรงๆนะ
นี่นี่
เออเขาใส่มีเขาบอกอ่ะใส่รองเท้าไม่ได้เตะแรงเลยเนาะ ไอ้เหี้ยนี่
นี่
ไม่ไม่
วางไว้อย่างนี้สี่
ขนาดรองเท้า
พี่บีก็เห็นหนูเตะพี่เฟิร์นนั้น
ด้านปุ๊บ ต้องวาง redstone ไว้
เตะหมดเลย
ทุกด้านทุกด้านทุกด้านเลยนะครับ
แล้วแก้วน้ำเอาเอาไว้ไหนวะเต้แม่ง
นี่ ไว้อย่างนี้
ไอ้เต้แม่งไม่น่าขึ้นเลยเต้ หายางสูงกูด้วยไอ้สัสไปปั๊มอ่ะเต้ไปมา
เงียบๆน้อย ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับมันมีเสียงรบกวนแล้วก็เบื่อนะเว้ย
กลัวก่อนกลัวก่อนไอ้เต้ปั่นไปปั๊มนะ
นี่
ว่าปั่นไปอ่ะแบนหมดอะปั่นกลับมาก็แบนเหมือนเดิม
นี่ นี่เปิดไว้แล้วก็
เออได้แล้วนะ
กด กด กดเอออย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้ว
วันนี้
ขั้นตอนต่อไปให้คุณนะครับ ที เอ็น ที มาใส่
เตรียมส่งไหม
มาใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวผมตัดคลิปไปไว้ก่อนเลย
หนังงูมึง
โอเคมาต่อกันเลยนะครับก็ผมได้ใส่ ที เอ็น ที ไป
งูมึงลองให้
อันละสองบล็อกก็เราจะมาเริ่ม พิธีประวัติศาสตร์พลุกันแล้ว
งูอย่างเงี้ย
มาหนึ่งสองสาม ปับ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 เดี๋ยวดูนะครับดูดูดูโอ้โหโอ้โหตอนนี้ไปแล้วครับพลุระเบิดเดี๋ยวมันจะระเบิดกลางอากาศตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหอย่างสวยเอ้ย เดี๋ยวเครื่องพังโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับอย่างเฟี้ยว โอ้โหคนสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับไอ้ ที เอ็น ที เนี่ยใส่เต็มก็ได้ โอ้โห ยังมียังมียังมี โอ้ยพังแล้วพังเครื่องพัง โอเคไม่พังครับโอเคก็อืมโคตรสั้นเลย อืมปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน นี่ผมจะจะสอนอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่แหละเออทำนี่ก็คุณสามารถใส่ไปเยอะๆได้ หรือคุณอยากเด้งตัวก็ได้นะหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูก่อน ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดหนึ่งนะมั้ง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเด้งตัวขึ้น ใช่หรือเปล่าวะ ใช่วิธีนี้ไม่รู้ หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่ โว้ว จะใช่หรือเปล่าเนาะ นี่ มา จ้ะ นี่ให้พลมาอยู่ใต้ตรงนี้แล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โห เด้งตัวจริงๆด้วย โอ้โห อย่างสูง โอ้ย เด้งตัว โอ้โห อย่างสูงครับ โอเค แบบนี้น่าจะโหดนะครับ ได้ทั้งสองอย่างครับ พูดแล้วก็ที่เด้งตัว เดี๋ยวผมจะสาธิตด้วย ไอไอตัวเนี้ย มันสาธิตแล้วมันจะไม่ตายนะครับ โกเลม มันอยู่ในน้ำแล้วมันจะเฉยๆนะครับ คุณดูแล้วกัน อ้าว เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้วะ เฟล นั่นฝนตกอีก นี่ ไปแล้ว ได้ไหมวะเนี่ย อ้าว ไม่ได้ เป็นหำอะไรวะ ลองขยับขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อก นี่ ก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ไม่ได้ เอาลบก่อน โอเค ทำอย่างนี้ แล้วก็วางหัวฟักทอง โอเค ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนี นี่ ตีแม่งเลย โอเค เราต้องทำอย่างนี้ นี่ โอเค ถ้าลองกับพวกซอมบี้อะไรพวกนี้มันจะ ตายหาตายเหี่ยวเลย นี่ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไป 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 เข้าไป เข้าไปก่อน นายต้องเข้าไปนะ ไอ้ ไอ้บ้า อย่าเพิ่งลง ถอย เอ้า มันมันลงไม่ได้เหรอครับเนี่ย เสือเนี่ย ถ้ามีไข่แม่งก็วางได้ นี่ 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 นี่ไง เราจะทดลองกับหมูตัวนี้ ดูสิมันจะเด้งสูงขนาดไหน มา อันเดียวนี่แหละ ผมแคสอะไรบ้าๆบอๆนะฮะ เอ้ย วางผิด โอ้โหโอ้ย อ่ะลองดูลองนี่ ใช่ โอเคมาลองดูซิ โกเลมนายหนีไปไม่งั้นนายจะต้องตายอย่างแน่นอน นี่แหละหมูแกบ๊ายบาย อุ่ม เรียบร้อย ตายอนาถไม่ลอยด้วย ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับฝาก ฝากกดติดตามหรือกดแชร์ เพื่อเป็นเฮ้ยไม่ใช่ละฝากกดติดตามหรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ เฮ้ย